กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณพระราชวังอันงดงามมีพระราชธิดาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าเจ้าหญิงสิรินาถพระสิริโฉมงดงามและทรงมีพระจริยวัตรอ่อนโยน วันหนึ่งพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระบรมราชินีมีพระราชประสงค์จะให้พระราชธิดาได้เสด็จออกไปทอดพระเนตรบ้านเมืองเพื่อจะทรงทราบถึงความเป็นอยู่ของพสกนิกร เมื่อเจ้าหญิงเสด็จออกนอกพระราชวังทรงทอดพระเนตรเห็นเด็กน้อยผู้หนึ่งนั่งร้องไห้เพราะดอกไม้ที่เขาปลูกเหี่ยวแห้งไปหมดเจ้าหญิงจึงมีพระเมตตาประทานพระสุรเสียงปลอบโยนว่าอย่าโศกเศร้าเลยเด็กน้อยดอกไม้ย่อมผลิบานได้อีกหากเจ้าเอาใจใส่ แล้วเจ้าหญิงทรงน้อมพระหัตถ์เด็ดกลีบดอกไม้งามจากสวนหลวงพระราชทานให้เด็กน้อยพร้อมทั้งรับสั่งสอนวิธีดูแลเด็กน้อยกราบลงแทบพระบาทและกล่าวถวายคำสัญญาว่าจะดูแลดอกไม้นั้นด้วยใจ เมื่อเจ้าหญิงเสด็จกลับเข้าสู่พระราชวังได้กราบบังคมทูลพระราชบิดาและพระราชมารดาถึงเหตุการณ์ที่ทรงพบพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชหฤทัยปลื้มปีติ และมีพระราชดำรัสว่าเจ้าจงทรงจำไว้เถิดความสุขมิได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่แต่อยู่ที่การทรงช่วยเหลือผู้อื่นด้วยพระเมตตา ตั้งแต่นั้นมาเจ้าหญิงสิรินาถก็ทรงเป็นที่รักยิ่งของพสกนิกรทั้งหลาย ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือความเมตตาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าฐานะใดก็ตามหากมีใจช่วยเหลือผู้อื่นความสุขก็จะเกิดขึ้นทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หนึ่ง พระราชวังหมายถึงที่ประทับของพระมหากษัตริย์ สอง พระราชธิดาหมายถึงลูกสาวของพระมหากษัตริย์ สาม พระราชบิดาหมายถึงพ่อที่เป็นพระมหากษัตริย์ สี่ พระราชมารดาหมายถึงแม่ที่เป็นพระราชินี ห้า เสด็จหมายถึงไปเดินทางมา กลับหรือออก หก ทรงพระราชดำรัสหมายถึงการพูดหรือการกล่าว เจ็ด พระสุรเสียงหมายถึงเสียงพูด แปด พระราชทานหมายถึงให้ มอบให้ อนุญาตให้ มอบสิ่งของ เก้า พระบาทหมายถึงเท้า สิบ กราบบังคมทูลหมายถึงการพูดหรือการแจ้งให้ทราบ สิบเอ็ด พระสิริโฉมงดงามหมายถึงมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามมาก สิบสอง พระจริยวัตรหมายถึงความประพฤติที่ดีงามหรือกิริยามารยาท สิบสาม ทอดพระเนตรหมายถึงการดูการมองหรือการเห็น สิบสี่ พระหัตถ์หมายถึงมือ สิบห้า พระราชหฤทัยหมายถึงหัวใจหรือจิตใจ ขอขอบคุณที่รับชม